สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาขอแนะนำดาราจีนที่หน้าคล้ายกันเหมือนเป๊ะอย่างกับฝาแฝดกันเลยทีเดียว ก็มาเริ่มกันที่คนแรกกันเลย จางซิยี่กับถงเหยา หลายๆคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าอย่างจางซิยี่นักแสดงหญิงจีนรุ่นใหญ่ที่โด่งดังระดับอินเตอร์วัย 40 ปี ที่ใหญ่อยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วเกือบ 23 ปีคว้ารางวัลด้านการแสดงมาแล้วกว่า 76 รางวัล ผลงานเรื่องเด็ดของจางซิยี่มีอยู่มากมายหลายเรื่อง ตั้งแต่เธอเข้าวงการบันเทิงมาจนถึงปี 2015 ซึ่งใครจะไปคาดคิดว่าในวงการจะมีจางซิยี่ถึง2คน อีกคนก็คือถงเหยา นักแสดงหญิงจีนวัย 30 ปี 14 ปี ซึ่งในนักแสดงนำจากหลายๆเรื่อง เป็นทั้งตัวประกอบและบทเด่นอีกมากมาย ผลงานของเธอก็มีมากมายหลากหลาย ที่แฟนๆก็คงจดจำกันได้ และสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเรียกเธอว่าจางซี่ยี่สอง เพราะหน้าตาของถงเหยาดูยังไงก็มีความคล้ายกับขุนแม่จางซี่ยี่เป็นอย่างมาก เรียกว่าเห็นหน้าเธอทีไรก็อดคิดถึงหน้าจางซี่ยี่ไม่ได้เลยจริงๆแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันมากน้อยเพียงใด แต่นางเอกรุ่นพี่อย่างจางซี่ยี่เคยออกปากว่าจะลองกลับบ้านไปถามแม่ว่าเคยมีน้องสาวที่ต้องพลัดพรากจากกันบ้างหรือเปล่า คู่ต่อมาหลินอีกับหลินเกิ้งซิน หลินอีพระเอกซีรีส์จีนโรแมนติกสุดฟินในเรื่องอุ่นไอในใจเธอ หลินเกิ้งซินพระเอกมาดกวนเจ้าของผลงานสุดปังมากมาย ที่ถึงกับมีชาวเน็ตจีนตั้งกระทู้ถามว่าทั้งสองคนเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่า เพราะหน้าตาเหมือนกันมาก แถมยังใช้แซ่หลินเหมือนกัน และสังเกตดู ที่หลินอีเซ็นสัญญาก็เป็นค่ายเดียวกันกับหลินเกิ้งซินด้วย ส่วนหลินเกิ้งซินนั้นหมดสัญญาไปเมื่อปี 2012 แล้วนะครับ ความเกี่ยวข้องหลายๆอย่างทำให้ดูมีความเป็นไปได้ แต่ในความเป็นจริงแล้วหลินอีกับหลินเกิ้งซินไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกันทางสายเลือดเลยทีเดียวนะครับ เรื่องหน้าตาก็เหมือนเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ส่วนแซ่ก็เป็นเรื่องปกติที่คนจีนจะมีแซ่ซ้ำกัน ดังนั้นก็อย่าเข้าใจผิดกันเลยนะครับ และคู่ต่อมาอีกก็คือ นางเอกเนื้อหอมระดับกระงาโลนไฟอย่างจางป๋อจือกับรุ่นน้องก้งหมี่ ที่เธอคนนี้ก็ใช้ใบหน้าบังเอิญไปเหมือนกับจางป๋อจือ เป็นใบเบิกทางในการก้าวสู่วงการบันเทิงนี้เช่นกัน แต่ในระยะหลังๆนี้ นางเอกรุ่นพี่จางป๋อจือต้องประสบปัญหามากมายในชีวิต จึงเป็นเหตุให้ร่างกายดูผ่ายผอมไม่สดใสเหมือนครั้งเมื่อวัยละอ่อน จึงทำให้ทั้งสองดูไม่เหมือนกันอย่างแต่ก่อนซะแล้วนะครับ ส่วนคู่นี้คือคู่ต่างในความเหมือนอย่างนักร้องสาวคนดังของเกาะไต้หวัน ไส้อี้เหลินหรือโจลินไส้กับนางเอกสายแบ๊วหลินชินหยูหรือรูบี้หลินที่ทั้งสองคนมีใบหน้ารูปร่างหน้าตาและกิริยาท่าทางละม้ายคล้ายคลึงกันเป็นอย่างยิ่ง ถึงแม้ว่าทั้งสองคนมีความสามารถคนละแขนงก็ตาม แต่ช่วงที่พวกเธอเข้าวงการแรกๆนั้นก็มีหลายต่อหลายคนจำสลับคู่กันอยู่เสมอๆ แล้วก็มาถึงคู่ทางจีนแผ่นดินใหญ่กันบ้างนะครับ อย่างชุนลี่กับเจียงซิงชิง ทั้งสองสาวนี้เข้าสู่วงการบันเทิงในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ซึ่งเล่นเอาสื่อและบรรดาผู้ชมถึงกับหัวหมุนกันเลยทีเดียว เพราะจำเธอทั้งสองคนสลับกันไปมา แต่สุดท้ายซุนลี่ก็สามารถแซงทางโค้งโดดเด่นและมีชื่อเสียงขึ้นมาได้ ด้วยบทละครย้อนยุคเจินหวนฉวน บวกกับทางเจิงชิงชิงรับบทลดน้อยลงเนื่องจากปัญหาทางบ้าน ส่วนคู่ต่อมาหลี่ชิ่นกับซุนอี คู่ของสองนางเอกซีรีส์จีนขวัญใจวัยรุ่นอย่างหลี่ซิ่นและซุนอีที่ไม่เพียงถูกทักว่าหน้าเหมือนกันอย่างกับพี่น้องเท่านั้น แต่หลายครั้งยังถูกสื่อจีนนำอีกคนมาเปรียบเทียบความดังของอีกฝ่ายด้วยหลี่ชิ่นเข้าวงการมาตั้งแต่ปี 2008 ส่วนซุนอีเข้าวงการมาเมื่อปี 2013 ซึ่งจุดที่มักถูกนำมาเปรียบเทียบกันคือซุนอีเข้าวงการมาทีหลังและอายุน้อยกว่าหลี่ชิ่นเกือบ 3 ปี หลี่ชิ่นเกิดปี 1990 ซุนอีเกิดปี 1993 แต่ทำไมถึงได้เป็นนางเอกซีรีส์จีนปังๆเพียบหลายเรื่อง อย่างเช่นลำนำหัวใจในสายหมอกเป็นต้น ในขณะที่หลี่ชิ่นได้เปลี่ยนบทไปเรื่อย จากนางเอกเป็นนางรองนางร้าย เปลี่ยนบทสลับกันไปมาอยู่อย่างนี้ หรือเป็นเพราะว่าหลี่ชิ่นดังน้อยกว่าหรือเปล่า แต่อันที่จริงแม้จะเป็นช่วงที่หลี่ชิ่นไม่ได้มีผลงานอะไรใหม่ๆ แต่ชื่อของเธอก็ไม่เคยห่างหายไปจากหน้าสื่อเลย แถมทุกครั้งที่ปรากฏตัวเดินทางไปไหนก็จะมีคนพูดถึงอยู่เสมอๆด้วย ดังนั้นจุดณที่นี้บอกเลยว่าไม่มีใครแทนใครได้เลยจริงๆ คู่ต่อมาหวังลั่วตันกับไป๋ไป่เหอ อีกสองสาวนักแสดงหญิงจีนชื่อดังที่คนจีนบอกเลยว่าเหมือนพี่น้องฝาแฝดกันจริงๆ เธอคือหวังลั่วตันนางเอกซีรีส์จีนอีกหลายๆเรื่องเหมือนกัน ที่ได้ประกบคู่กับไอดอลเกาหลีใต้ออปป้าซีวอน ส่วนอีกคนก็คือไป๋ไป่เหอนางเอกซีรีส์จีนสุดฮิต เรียกว่าเป็นสองนักแสดงมากความสามารถที่คร่ำหวอดทั้งในวงการหนังและซีรีส์จีนมานานหลายปี นอกจากความสามารถและหน้าตาที่ใกล้เคียงกันแล้ว หวังลั่วตันและไป๋ไป่เหอก็ยังอายุ 35 ปีเท่ากันอีกด้วย เกิดในปี 1984 เหมือนกัน จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมคนจีนหลายคนเข้าใจผิดว่าทั้งสองคนเป็นฝาแฝดกัน คู่ต่อมาหวังลี่หงและหลี่จื้อถิง คู่นี้บอกเลยว่ามองผ่านๆอาจคิดว่าเป็นพี่น้องกันจริงๆ เพราะหน้ามีความคล้ายกันสุดๆ สำหรับหวังลี่หงนักร้องจีนสัญชาติอเมริกัน ขวัญใจมหาชนตลอดกาล เจ้าของเสียงเพราะๆที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล หลี่จื้อถิงดารานักร้องลูกครึ่งอาหรับจีนที่หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตากันจากผลงานซีรีส์จีนย้อนยุคสุดปัง ที่หลี่จื้อถิงรับบทเป็นพระเอกนามว่าอูโยว อันที่จริงนอกจากความเหมือนกันเรื่องหน้าตาความสามารถของสองคนนี้ก็ไม่ธรรมดา หวังลี่หงเป็นถึงนักร้องนักดนตรีที่เล่นดนตรีได้มากมายหลายชนิดพร้อมด้วยความหล่อฐานะและการศึกษาที่ถึงขั้นด็อกเตอร์เลยทีเดียว ส่วนหลี่จื้อถิงก็รับทั้งงานแสดงเปิดโปรดิวเซอร์แต่งเพลงเองร้องเองและพูดได้มากถึง 4 ภาษาด้วย คือภาษากวางตุ้ง จีนกลาง อังกฤษ และเยอรมัน เรียกว่าเป็นสองหนุ่มที่ perfect ทั้งคู่เลยทีเดียว ส่วนคู่สุดท้ายคือคุณแม่สุดเซ็กซี่ หลีเสี่ยวลู่กับเจินเจียเจีย ทั้งสองคนก็เข้าวงการนี้ในเวลาพร้อมๆกัน ไม่ว่าเพียงใบหน้าที่คล้ายกันแต่ความเซ็กซี่ของทั้งสองนางนี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยทีเดียว แบบว่ากินกันไม่ลงเลยก็ว่าได้